สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับพบกันในครั้งนี้ครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่สำคัญนะครับในชื่อตอนที่ใช้ชื่อว่าทางเลือกใหม่ครับสำหรับคนต้องการมีสระว่ายน้ำที่มาพร้อมกับข้อดีในการเลือกตัดสินใจครั้งนี้ครับ15 ข้อด้วยกันมันจะเป็นการเลือกสระว่ายน้ำแบบไหนตามผมมาดูเลยครับที่เราจะคุยกันวันนี้ครับสระว่ายน้ำทางเลือกใหม่ตัวนี้คือสระ above ground สระ above ground ก็คือสระที่วางตั้งบนพื้นครับเป็นสระ grey pool มาตรฐานงานจากยุโรปครับภายใต้โลโก้ฟูอิด้าหรือเรียกง่ายๆก็คือ Athon Pool นั่นเองนะครับที่เรารู้จักกันดีมาตรฐานงานยุโรปครับเรามาดูซิว่าภายใต้15 ข้อที่ผมกล่าวมาข้างต้น มันจะมีข้อดีทีเด็ดยังไงแตกต่างจากการสร้างสระว่ายน้ำทั่วไปในรูปแบบไหนบ้างก่อนที่เราจะไปดูวิดีโอการติดตั้งการใช้งานจริงๆเดี๋ยวเรามาดูข้อเด่นจุดเด่นทั้ง15 ข้อกันครับก่อนที่เราจะไปดูจุดเด่นนะครับอีกครั้งหนึ่งเรามีจำหน่ายนะครับสระ above ground grey pool ตัวนี้ครับ3รุ่น3โมเดลด้วยกันนะครับที่อยู่ในหน้าเว็บไซต์ WinwinPool Shop ก็จะมีรุ่นที่เป็น ขนาด 3.5 คูณ 1.2 ที่มันเป็นทรงคล้ายๆทรงกลมนะครับแบบอย่างนั้น 3.5 คูณ 1.2 ลึก 1.2 นะครับอันนั้นคือเขาเรียกว่าไซส์ S small นะครับตัวเล็กสุด ตัวถัดขึ้นมาตัวขนาดกลางก็จะมีขนาด 6.1 เมตรคูณ 3.75 คูณ 1.3 เมตรอันนี้คือไซส์ M ครับขนาดนี้ก็ว่ายได้นะครับเป็นสระที่มาตรฐานนะครับตัวนี้ไซส์สุดท้ายเป็นไซส์ L ครับตัวนี้ 7.2 คูณ 3.75 คูณ 1.3 เมตรครับนี่คือไซส์ L 3 ไซส์ด้วยกันครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมคุณปรีชาถึงบอกว่ามาพร้อมกับ15 ข้อดี สระ above ground แล้วก็มีเห็นให้เห็นเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับแต่ตัวนี้แตกต่างแน่นอนครับข้อดีข้อที่1เลยนะครับสระ above ground ตัวนี้ grey pool ตัวนี้ติดตั้งง่ายมากที่สุดครับเราใช้เวลาการติดตั้ง ทั้งตัวสระแล้วก็งานระบบภายใน 1-2 วันครับถ้าเราเตรียมการดีๆทุกอย่างภายใน1วันก็เสร็จครับผมใช้คำว่าติดตั้งภายใน 1-2 วันนี่คือข้อดีข้อที่1เรามาดูข้อที่2กันเลยครับข้อที่2อุปกรณ์มาตรฐานครับมาตรฐานงานยุโรปเลยนะครับคุณภาพดีถ้าได้มาตรฐานยุโรปนี้แน่นอนครับการันตีได้ว่าเป็นสินค้าคุณภาพดีข้อที่3เลยครับเร็วๆเลยราคาประหยัดกว่าการสร้างสระคอนกรีต นะครับการสร้างสระคอนกรีตก็ต้องเริ่มจากการขุดดินครับเทลีนนะครับผูกเหล็กเดินท่อนะครับแล้วก็ผูกเหล็กชั้นที่2วาง water stop เทพื้น เทผนังปูกระเบื้องต่างๆล้วนแล้วแต่ใช้งบประมาณเยอะแล้วก็งานต้องคุณภาพนะครับเลือกผู้รับเหมาต้องเลือกผู้รับเหมาอย่างดีนะราคาแพงครับแน่นอนครับตัวนี้สระ above ground grey pool ตัวนี้ ราคาประหยัดกว่าแน่นอนครับรวมไปถึงการสร้างสระว่ายน้ำที่เป็นไฟเบอร์กลาสครับสระเกพูตัวนี้ above ground เกพูตัวนี้ที่นำเสนอวันนี้ ถูกกว่าครับเรามาดูข้อดีข้อที่4ครับใช้งานได้ดีคงทนถาวรครับ ที่ใช้คำว่าคงทนถาวรเนี่ยนะครับเราเปรียบเทียบยังไงเราเปรียบเทียบกับสระ above ground ทั่วไปสระ above ground ทั่วไปก็คือเป็นสระที่เหมือนผ้ายางผ้าใบแล้วก็มีตัว โครงที่ยื่นออกไปด้านข้างนะครับแบบอย่างนั้นใช้ได้ไม่นานครับเนื่องจากว่ามันไม่มีตัว support มันจะเป็นเหมือนอ่างน้ำอ้วนๆดูก็ไม่สวยงามด้วยนะครับแบบนั้นแน่นอนคงทนถาวรสู้เกพูตัวนี้ไม่ได้แน่นอนครับเพราะโครงสร้างของเกพูนั้นเป็นเหล็กครับชุดชุบกัลวาไนซ์นะครับตัวนี้เป็นเหล็กอย่างดีแล้วก็ติดตั้งง่ายด้วยเป็นเหล็กด้วยแล้วก็คือ support นะครับความแข็งแรงต่างๆคงทนถาวรยาวนานกว่าห่างกันเยอะนะครับในการสร้างสระ above ground หนึ่งครั้งเนี่ยเกพูผมถึงกล้าการันตีสามารถแนะนำได้ว่ามันน่าใช้กว่าสระ above ground ทั่วไปแน่นอนครับข้อที่5เรามาดูครับไม่ต้องลงเข็มครับแค่เราปรับพื้นให้เรียบก็สามารถติดตั้ง above ground เกพูตัวนี้ได้ ถ้าเป็นสระทั่วไปครับก็ต้องมีการลงเข็มนะครับให้รับน้ำหนักได้เนื่องจากว่าตัวนี้มันมีโครงสร้างที่แข็งแรงทนทานอยู่แล้วแล้วก็ปริมาณน้ำที่ กับขนาดสระไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่สุดที่ยาว7เมตรนะครับก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องลงเข็มครับแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ไหนที่เป็นที่ลุ่มจริงๆก็ปรึกษากับทางทีมงานอีกทีนะครับ ข้อที่5คือไม่จำเป็นต้องลงเข็มครับหมายความว่ายังไงประหยัดเวลาด้วย ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ รวดเร็วในการทำงานครับทุกอย่างสอดคล้องกันหมดเลยนะครับ อันนี้ผ่านไปเพียง5ข้อเราก็เห็นถึงความสำคัญว่าเริ่มน่าใช้แล้วครับข้อที่6เลยไม่ต้องขุดสระก็คือวางตั้งบนพื้นได้เลยเป็นสระ above ground ที่มีข้อดีนะครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการออกแบบโครงสร้างดีไซน์ต่างๆแข็งแรงทนทานอยู่แล้ว การที่สระ above ground ตั้งพื้นเนี่ยมันยังสามารถที่จะทำให้การดูดน้ำได้ดีกว่านะครับป้องกันการรันดายของปั๊มด้วยในข้อที่7ครับไม่จำเป็นต้องมี terrace นะครับ terrace คืออะไรคือด้านบนเนี่ยเหมือนสระ above ground ทั่วไปครับ คือเราทำเป็น มีเหล็กประคองด้านข้างแล้วมันมองไปมันไม่สวย ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมี terrace ด้านบนเพื่อที่จะครอบไว้แต่ถ้าเราเข้าไปดูข้างในมันก็จะเป็นเหมือนถุงลมใส่น้ำอ้วนๆแบบอย่างนั้น พอใช้ไปนานๆมันก็มีโอกาสที่มันจะชำรุดได้ง่ายถูกต้องไหมครับแต่ตัวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นโครงเหล็กขึ้นมา support ตัวผ้าใบผ้ายางเนี่ยโอกาสที่มันจะชำรุดนั้นมันมีน้อยมากก็คือมันใช้ได้ยาวนานมากกว่า และนอกจากนั้นครับมันสวยงามนะครับมันไม่ต้องมีค่า support ที่มาต้องมาระยงระยางเนี่ยมันสวยงามอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นที่จะต้องมี terrace ด้านบน และด้านข้างมันก็จะมีตัวเปลือกของมันเนี่ยมันก็จะมีความสวยงามเป็นสีดำนะครับ ก็มีความสวยงาม ถ้าถามว่าเราไม่ต้องใช้ terrace แล้วเราจะตกแต่งยังไง ถ้าเราต้องการที่จะเสริมด้วยการตกแต่ง เราใช้ต้นไม้ครับ ต้นไม้เข้ามาเสริม เป็นการจัดสวน เป็นการจัดสวนหย่อมให้สวยๆเลยครับ ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองนะครับ มันจะมีข้อดีในข้อถัดไปด้วยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับ นี่คือข้อดีข้อที่ 7 ไม่จำเป็นต้องทำ terrace ด้านบน ให้สิ้นเปลืองงบประมาณ ให้เสียค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย ให้เสียภูมิทัศน์ต่างๆ ข้อที่ 8 ครับ ไม่ทำลายภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมด้านข้างนะครับ เห็นไหมมันมีความเกี่ยวโยงกันนะครับ พอเราไม่ได้ขุด พอเราไม่ต้องไปทำ terrace เพิ่ม นอกจากไม่ได้เสียงบประมาณแล้ว ความสวยงามนะครับของบรรยากาศในบ้านยังคงเดิมยังคงอยู่ครับ แค่เราเพิ่มต้นไม้เข้ามาจัดเป็นสวนหย่อมแบบนี้ง่ายๆเท่านั้นเองครับ ข้อดีข้อที่ 9 ดูแลง่ายครับ เวลาที่สระมันรั่วหรือสระที่มันมีปัญหาเนี่ยถ้าสระที่เราขุดลงไปนะครับ บางทีเนี่ยการที่แก้ไขปัญหาว่าสระมันรั่วตรงไหนเนี่ยมันต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะหาเจอต้องลองผิดลองถูก ลองจากวิธีง่ายไปหาวิธียาก ผมก็ได้นำเรียนในหลายตอนด้วยกันเกี่ยวกับการน้ำในสระหายไปไหน ไม่ว่าจะเช็คด้วย foot valve เช็คด้วย vacuum อะไรต่างๆ เช็ครอยรั่วแต่ละจุดจากง่ายไปหายาก ถ้ามันยากเข้าจริงๆแล้วหาไม่เจอ ก็ต้องรื้อสระต้องขุดท่อด้านข้างต่างๆว่ามันมีรอยแคกรอยแตกตรงไหน ยุ่งยากไหมครับ แบบอย่างนี้ครับจึงเป็นทางเลือกใหม่ก็คือว่าสระมันตั้งอยู่บนพื้นที่มันมีความแข็งแรงอยู่แล้ว ถ้ามันนานไปจริงๆถ้ามันจะต้องรั่วเนี่ยถามว่าพวกเราสามารถมองเห็นได้ง่ายไหมครับ เห็นได้ง่ายครับ เพราะว่ามันตั้งอยู่บนพื้นถูกต้องไหมครับ ไม่ต้องขุดลงไป นี่คือข้อดีครับข้อที่9นะครับ ดูแลง่าย เวลาสระรั่วก็คือหาง่ายนะครับ เราซ่อมเองได้ อันนี้หมายถึงว่าใช้ไปยาวๆนะครับปกติมันก็ใช้ได้นานอยู่แล้วนะ ข้อดีข้อที่ 10 เลยนะครับ บริการด้วยทีมช่างวิศวกรของ WinwinPool ครับ ที่เข้าใจระบบงานวิศวกรรมด้านสระว่ายน้ำได้ดีมากที่สุด เราเป็นผู้ดูแลนะครับนะมั่นใจได้ว่าทีมงานมีคุณภาพทั้งเรื่องเครื่องนะครับ เรื่องไฟฟ้านะครับ เรื่องอุปกรณ์ต่างๆ เรานะครับมีอาชีพทำสระว่ายน้ำโดยอาชีพของพวกเราผมการันตีได้ครับ ว่าพวกเรามีชื่อเสียงในการที่จะดูแลลูกค้าทั่วประเทศด้วยทางเลือกใหม่ของสระว่ายน้ำทางเลือกใหม่เกียร์พูครับ เรามาดูข้อถัดไปนะครับ ข้อ 11 เลยนะ ข้อดีข้อ 11 นี่คืออะไร เวลาที่เราจะขนย้ายตัวสระนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เทไม่ได้หล่อถูกต้องไหมครับ เราต้องมีการขนย้ายตัวสระจากออฟฟิศของพวกเราเนี่ยไปถึงบ้านลูกค้า เราไม่ต้องใช้รถเครน รถเฮียบเหมือนที่เป็นสระไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้ เนื่องจากว่าตัวสระเนี่ยโครงต่างๆรวมไปถึงตัวเหล็กต่างๆที่เป็นตัวสระเนี่ยเราไม่ต้องประกอบไปจากที่เราไปประกอบที่หน้างานมันจะเป็นพาเลทมาครับจะเป็นกล่องมาจะเป็นกล่องมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็แพ็กเกจนะครับกระทัดรัดสามารถยกขึ้นรถไป แล้วไปประกอบที่หน้างานไม่จำเป็นต้องเสียค่ารถเฮียบระดับ 20,000 30,000 ในการที่จะยกสระลงไม่ต้องนี่คือข้อดีครับ ก็หมายความว่างบประมาณในการสร้างสระว่ายน้ำมันเริ่มลดลงลดลงลดลงขุดก็ไม่ต้องขุดเข็มก็ไม่ต้องลงค่ารถเฮียบเหมือนสระไฟเบอร์ก็ไม่ต้องใช้ถูกต้องไหมครับอันนี้คือข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับมันมีขนาดเล็กขนย้ายได้ง่ายประหยัดค่าจัดส่งนั่นเองครับข้อดีในข้อ 11 เรามาดูข้อดีในข้อถัดมานะครับข้อ 12 ข้อดีมันหลายข้อจังเลยข้อที่2ยังมีอีกนะครับสมมติว่าเราสั่งสระว่ายน้ำไฟเบอร์ครับไม่ได้บอกว่าสระว่ายน้ำไฟเบอร์ไม่ดีนะครับก็ดีก็เป็นทางเลือกที่ลูกค้าทั่วประเทศก็ใช้กันเยอะ แต่ว่าเราจะสั่งครั้งหนึ่งเราต้องมีการ ผลิตครับปกติไม่ได้มีใครผลิตไว้ ต้องสั่งผลิตต้องมีระยะเวลาในการผลิตอย่างน้อยก็ต้องมี15วันก็มีการจ่ายเงินมัดจำไว้ก่อนลูกค้าทั่วประเทศหลายท่าน ก็มีข้อกังวลว่าเอ๊ะบริษัทที่ผลิตไฟเบอร์กลาสเนี่ยบางทีขึ้นมาเนี่ยยัง no name อยู่แต่ราคาถูกเราจะไว้ใจได้ไหมมีปัญหานะครับต้องใช้เวลาในการผลิต ยาวนานครับอย่างน้อยๆ15วันถ้าเขามีงานที่ซ้อนกันอยู่หลายงานก็หมายความว่าเราสั่งสระทีนึงต้องมี30วันมันไม่ทันใจวัยรุ่นนะครับอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วอย่างผมต้องการจะมีรถสักคันหนึ่งอ่ะผมแค่เวลาคิดแค่ นะครับ1ชั่วโมงเท่านั้นเองแล้วก็ไปซื้อเลย ผมก็เข้าใจว่าคนที่มีอารมณ์แบบอย่างผมก็มีค่อนข้างเยอะมันจะมีข้อดีในข้อสุดท้ายนะครับว่า มันมีข้อดียังไงก็แน่นอนครับ ไม่ต้องสั่งผลิตมันมีของเลยตอนนี้อย่างตอนนี้เนี่ยเรามีของในสต็อกอยู่แล้วนะครับ ประมาณรุ่นละ40ชุดมีสต็อกไว้เพียงพอกับความต้องการที่จะเป็นทางเลือกใหม่ของวงการสระว่ายน้ำครับ นะไม่ต้องสั่งผลิตนะครับมีของเลยไปติดตั้งได้เลยครับข้อ13ครับทุกอย่างมันง่ายหมดเลยเมื่อกี้เรายกตัวอย่าง สระไฟเบอร์ถูกต้องไหมครับข้อที่12เนี่ยต้องรอผลิต ถ้ายิ่งเป็นสระคอนกรีตครับ ก็ยิ่งต้องรอหลายอย่างมากเลยครับตามขั้นตอนเลยต้องขุดต้องผูกเหล็กต้องเทพื้นเทผนัง วาง water stop ต่างๆอย่างที่เราคุยไปต้องปูกระเบื้อง ขั้นตอนการปูกระเบื้องก็มีเวลาของเขาถูกต้องไหมครับต้องทากันซึมใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะปูได้ นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายทุกอย่างมันมีเวลา นะครับยาวนาน เห็นไหมครับต้องรอเพราะฉะนั้นนอกจากต้องรอแล้วเนี่ยมันยังมีปัญหาอย่างอื่นนะครับเวลาที่เราจะจ้างคนทำสระครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีผู้รับเหมาโอเค มันมีถ้าเราได้บริษัทที่มาตรฐานก็โชคดีไปนะครับบางบริษัทไม่มาตรฐานเนี่ยพอได้เงินประกันไปแล้วก็ทิ้งงานไปเลยก็มีหรือเบิกงวดที่2ก็หายไปเลยก็มีเป็นแบบอย่างนี้เคยเห็นเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ วันนี้ครับพวกเราจะไม่มีปัญหากับผู้รับเหมาแบบอย่างนั้น ถ้าสนใจสระแบบอย่างนี้ครับทีมงาน WinwinPool ของพวกเราไปติดตั้งให้ครับราคาที่หน้าเว็บยังไม่รวมติดตั้งราคาติดตั้งก็อีกแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เราไปติดตั้งให้เลยครับเราเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงครับผมปีชาการันตีว่าเราต้องการที่จะอยู่ในวงการนี้ไปยาวๆนะครับต้องการที่จะเติบโตเพื่อเป็นที่พึ่งพาของพี่น้องคนอยากมีสระว่ายน้ำทั่วประเทศครับรวมไปถึงทั่วโลกด้วยในอนาคตครับข้อดีที่13นะครับไม่ต้องมีปัญหากับผู้รับเหมานะครับไม่ต้องมีปัญหาที่การทิ้งงานโกงงานดาว WinwinPool ยินดีรับเหมาความสะดวกสบายตัดปัญหาออกให้ลูกค้า ให้สบายใจได้เลยในข้อนี้ครับข้อ14ครับไม่ต้องจ่ายค่าประกันงานข้อนี้ผมยกตัวอย่างในกรุงเทพนะครับถ้าเป็นลูกค้าที่มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านในกรุงเทพเนี่ย เวลาที่เราจะต่อเติมบ้านหรือเราจะสร้างสระว่ายน้ำก็ดีครับเราจะต้องมีการประกันงานในหมู่บ้านเราต้องจ่ายเงินก้อนนี้แล้วแต่หมู่บ้านนะครับกี่หมื่นก็ว่ากันไปถ้าหมู่บ้านขนาดใหญ่ก็หลายหมื่น เราจะต้องเอาเงินของเราเนี่ยไปประกันผลงานไว้ถ้าเกิดทำอะไรให้เสียหายต่อสาธารณะเราจะต้องหมู่บ้านก็จะต้องริบเงินประกันส่วนหนึ่งหรือทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าความเสียหายมากน้อย นั่นคือปัญหาในการก่อสร้างแบบเดิมไม่ว่าจะเป็นสระไฟเบอร์กลาส สระคอนกรีตหรือสระประเภทไหนก็ตามที่ต้องมีการขุดการเข้างานผู้รับเหมาต้องเข้าในบ้านของลูกค้าต้องเข้าในหมู่บ้านอาจมีความเสียหายได้รวมไปถึงการขนดินต่างๆ ที่ เจ้าหน้าที่ทำสวนหรือเจ้าหน้าที่ของหมู่บ้านก็ต้องทำคลีนนิ่ง ในระบบต่างๆ ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของการประกันงานนะครับต้องเสียเงินประกันงานต่างจังหวัดอาจจะไม่ได้ใช้นะครับถ้าเป็นบ้านของเราเองก็อาจจะไม่มีปัญหาข้อนี้แต่สระ above ground ของเกพูตัวนี้ครับเราติดตั้งวันเดียวครับไม่ต้องมีประกันงานอะไรเลยแล้วเข้าไปแป๊บเดียวเราแค่เคลียร์พื้นที่ครับแล้วก็ติดตั้งได้เลยครับนี่คือความง่ายคือข้อดีของข้อที่14ครับข้อสุดท้ายครับข้อที่15เป็นการตัดสินใจที่ง่ายแล้วก็ตัดสินใจเพียงครั้งเดียวจบครับถ้าเป็นสระว่ายน้ำระบบอื่นครับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อที่15เป็นการตัดสินใจครั้งเดียวเป็นการตัดสินใจที่ง่ายถ้าฟังผมคุยใน YouTube เข้าใจแล้วก็จะตัดสินใจครั้งเดียวครับถ้าเลือกใช้บริการแล้ว WinwinPool ดูแลให้ทั้งหมดในงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัดสินใจงานระบบเรื่องปั๊มเรื่องกรองเรื่องเครื่องเกลือต่างๆถ้าเป็นระบบเกลือถ้าเป็นระบบคลอรีนก็ปั๊มกรองระบบมันรวมมาอยู่ในนี้อยู่แล้วครับไม่ต้องไปตัดสินใจเลือกว่าเราจะต้องไปเอายี่ห้อไหนยี่ห้อไหนดีไม่ดีต้องไป compare นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายไปเลือกผู้รับเหมาแล้วเจ้านี้เชื่อถือได้หรือเชื่อถือไม่ได้ บริษัทใหญ่โตขนาดไหนมีโปรไฟล์ยังไงมันตัดสินใจยากถูกต้องไหมครับต้องตัดสินใจหลายครั้งมากบางทีถ้าเป็นสระคอนกรีตก็ต้องไปเลือกลายกระเบื้องอีกกระเบื้องเราต้องไปเลือกที่ไหน เราต้องเสียเวลาไปเลือกนะต้องไปดูว่าเอาลายไหนสวยมีของหรือไม่มีของแล้วกระเบื้องไม่ใช่ว่าเลือกแล้วจะได้ของเลยต้องรอของอีก อุ้ยเยอะแยะมากมายในการที่จะตัดสินใจ บางทีก็เครียดเหมือนกันนะครับคนที่จะทำการก่อสร้าง อย่างผมที่เคยทำก่อสร้างมาเยอะแล้วบางที เราก็เหนื่อยนะครับแต่นี่เป็นการลดภาระของลูกค้าในการตัดสินใจจะดีกว่าไหมที่เราจะต้องตัดสินใจแค่ครั้งเดียวภายใต้การการันตีของผมปีชาและทีมงาน WinwinPool นะครับตัดสินใจครั้งเดียวเชื่อมั่นเชื่อถือได้ภายใต้มาตรฐานของแบรนด์สินค้าที่ได้มาตรฐานยุโรปภายใต้การบริหารงานภายใต้การปฏิบัติงานโดยทีมงานที่มีคุณภาพอย่าง WinwinPool วันนี้ครับกับข้อดี15ข้อในทางเลือกใหม่ที่จะสร้างสระว่ายน้ำแบบใหม่ Above Ground Gay Pool ภายใต้การบริหารงานการทำงานของ WinwinPool ครับวันนี้ต้องจากลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ